คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะวัยรุ่น
สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมมิสเตอร์บีฟอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ได้รู้จักกับเกมนี้นะ legendary monkey king นะครับ มา ไปดูหน้าเกมกันเลยนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ ตัวคูณต่ำสุดนะจะเป็นเลข 10 นะครับเพื่อนๆ และตัวคูณสูงสุดจะเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงนะครับ มา ส่วน Y ตัวคูณของเรานะครับ จะเป็นซุนหงอคงนั่นเองนะฮะ scatter ของเกมนี้นะครับ จะลงมาเพียง 3 ตัวเท่านั้นนะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะผมมีทุนมาเล่น 1,000 บาทนะครับเพื่อนๆ ใครที่ติดตามผมมานะ จะรู้ว่าผมไม่เคยเล่น bet สูงเลยนะครับ และวันนี้นะ ย้ำว่าวันนี้ผมจะเล่น bet สูงให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มาผมจะลอง กด 10 ทีโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อนๆ ไปลุยกันเลยนะครับ มา scatter จะเข้าตาแรกกันเลยเหรอ ฮะ scatter แถวสุดท้ายจะเข้าให้ผมหรือเปล่า และมาแล้วครับเพื่อนๆ scatter มาแล้วนะครับ กดไปแค่ทีเดียวเองนะฮะเพื่อนๆ scatter เกมนี้ได้หมุนฟรี 8 รอบนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ มา เอากระบองของเกมนี้นะครับ จะสร้างมาเหมือนของซุนหงอคงนะเพื่อนๆ มีการยืดขึ้นนะครับ แม่ออกแบบมาดีจริงๆเลยนะครับ ไปครับเหลือ 6 รอบครับเพื่อนๆ ไปลุยกันนะ สำหรับเกมนี้นะครับ สร้างมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ไปลุยกันเลยครับ มา ผมลืมบอกตรงนี้ไปนะครับเพื่อนๆ เห็นด้านบนสุดตรงกลางไหมเพื่อนๆ นั่นคือตัวคูณที่จะเพิ่มให้เราอีกนะครับ และตอนนี้คูณ 6 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาไปดูกันเลยนะครับ วายของซุนหงอคงมาแถวแรกกับแถว 2 นะครับเมื่อกี้ เอาและคูณ 8 ไปแล้วครับเพื่อนๆ คูณ 9 อีกแล้วนะ มา คูณ 9 แล้วนะตอนนี้ มาดิคูณ 9 อีก คูณ 10 อีกมาอีกหรือเปล่า ไปลุยกันต่อเพื่อนๆ 2 รอบสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ผมตั้งเป้าไว้แค่ 2,000 ถึง 2,500 เท่านั้นนะเพื่อนๆ นี่เกินเป้าผมมามากเลยนะครับ แม่ เกินเป้ามามากเลยนะเพื่อนๆ ผมยังงงกับตัวเองอยู่เลยนะครับรู้งี้ผมเล่น bet สูงตั้งนานแล้วนะฮะ แม่ ตอนนี้ผมบวกมา 5,600 แล้วนะครับ เกินเป้าผมไปมากเลยนะเพื่อนๆ มา ผมตื่นเต้นกับ bet สูงมากเลยนะครับ ผมอยากเพิ่ม bet ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะ แต่ตอนนี้ยังคูณอยู่นะครับ เอาลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แม่ ขาดแถว2นะเพื่อนๆเนี่ยผู้ชายใส่เสื้อสีม่วงเนี่ย แม่ขอสักทีเหอะ ขอเต็มๆนะเรามาแล้วครับเพื่อนๆ 2,800 นะครับหน้านี้ 2,800 นะเพื่อนๆเฮ้ย ได้รวมมา 3,110 บาทนะครับ แม่ มา bet 40เพื่อนๆ bet 40แล้วตอนนี้ผมบวกมา 8,000 กว่าบาทแล้วมาขอกดสัก3ตา bet 40นะครับเพื่อนๆมา ถึงหมื่นไหมวันนี้ มาดูกันนะครับ มาเลยมาเลย scatter จะเข้าหรือเปล่า scatter มาจะมาไหมมาเดี๋ยวนี้ มาให้ผมเดี๋ยวนี้ มา ไม่มานะเพื่อนๆ เอายังเหลือโอกาสอีก มากับ bet 40 scatter ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายไม่มานะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะเพื่อนๆเกินเป้าผมไปมากเลยนะผมขอตัวถอนไปใช้ตังก่อนนะครับเพื่อนๆผมตื่นเต้นมากเลยนะสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์บีฟขอลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ